คุณอยากรู้ไหมครับว่าถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณจะได้อะไร คุณจะได้คุณจะทำขนมเป็นครับ ครับ วันนี้วัตถุดิบของเรานะครับ ช็อกโกแลต แป้งแล้วแล้วก็แป้งนะครับสูงก็ได้ แล้วก็ผงฟูเผื่อคุณต้องการให้มันฟูฟูฟ่องนะอุ้ยรัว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  แล้วก็น้ำตาลแล้วก็เนยนะครับ ขั้นแรกเราจะต้องละลายน้ำตาลแล้วก็เนย ต่อไปนะครับเราก็จะละลายเนยและน้ำตาลครับใช้ไฟไม่ต้องแรงมาก ไม่สูงขนาดนั้นเราจะใช้น้ำตาล
เฮีย
<coughs> อืม อืม ไม่ใช่ หยดน้ำตาลนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไป ความหวานตามที่คุณต้องการเลยครับ
เอาไม่ตวง สักช้อนหนึ่ง
ไม่รู้ ชักทัพพีเลย
นี่ครับ
อุ้ย ชักพีเลย
ใส่น้ำนิดนึงเฮียมันแห้งจริงๆใส่เลยเฮีย
ต้องใส่น้ำมันดิ
น้ำมันเฮียไม่ใส่ก็เนยมันก็มันแล้ว ใส่น้ำดิ
ไม่ต้องเนยเพิ่มหน่อย เละ อืม น้ำตาลมันเริ่มละลาย น้ำตาลมันเริ่มละลายอย่างครับเนี่ย
อืมกลิ่นหอมๆเนาะ
เราจะได้กลิ่นหอมของเนย แล้วก็น้ำตาล โอ้ เออเออ ต้องตอกไข่นะครับ
เอากองครัวลงเลย
ใช้ไข่ประมาณ
หนึ่งถึงสอง
หนึ่ง
เอาครัวทำอันนี้
ใช้ไข่ประมาณหนึ่งถึงสองฟองนะครับเราจะตีไปก่อนหนึ่งฟองนะครับ
หนึ่งถึงสอง
ไม่ได้แค่ตู
เอ๊ะช้อนอยู่ไหนวะ
ซ่อม
อ๋อ
เอาไม่เอาซ่อม
นี่ไงเอาช้อนนี้ก็ได้
แม่นี่ก็ลูกเยอะเหมือนกันนะตาล
ประหยัดประหยัด ซูมไกลๆก็ได้
มันต้องเอา
ไกลก็ได้เห็น
สองตัวสามตัวซะ
ใกล้ๆไงเฮียมึงดูดิซูมไกลไหมไม่ได้กล้อง
ใช่เหรอ
เออ
ก็จะได้เห็นอุ้ยเหี้ยน้ำตาลละลาย
แข็งตัวเหี้ย
เออ
ทำเป็นกลม
แข็งตัวเร็วจัดเลยอ่ะ
ถังเนี่ยถังลูกอย่างเดียวปล่อยแม่
อืมกูว่าแล้ว อืมกลับมาในนี้
แต่มึงต้องมาคั่วพร้อมกันหมด
เออแล้วก็ต้องกลับมาขวดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่ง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 เดี๋ยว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 ต้องค่อยๆดิ
นะ มันก็ใส่ไปเลย
ต้องคนนะเดี๋ยวไข่สุกนะ
เตาแก๊ส
อ่าเออเราต้องคนอยู่ โอ้ยโอ้ย
มันจะเอามาใส่ตอนที่
อืม มัน
น้ำตาลกำลังละลาย
เออเดี๋ยวเราจุดติดไฟใหม่ก่อน ไล่ด้วยไฟอุ่น ใช้ไฟอุ่นไปเรื่อยๆอ่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องค่อยๆใช้ไฟอุ่นเดี๋ยวไข่สุกไข่สุกว่าไข่สุกเฮียว่าแล้วไข่สุกโอ
ยกขึ้นยกขึ้น
้
มาพอกิน
ติดเตาแก๊ส
เดี๋ยวกินไข่สุกเหรอ
ดำ
อัน
คือมึง
ปีเลย
นี้ก็จะกินจะกิน
นี่จะแยกไง
เฮ้ยไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแยกกันแยกกันแยกกัน
แยกไงอะใส่
ใส่ช็อกโกแลตยักษ์
บู
ในนั้นก็พอได้ต้องนวด คลุกเคล้ากับแป้งก็พอดีแล้ว
โอ้นะ
เฮียสุดไปครึ่งนึง
โอ้สุกไปครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
เออ
เรียกว่าไข่สุกในหม้อเลยเนี่ย
ไม่เห็นเป็นไร
อืมอืม รีบละลายเถอะน้ำนาน แล้วก็ต้องมาเออน้ำตาลไม่ละลาย
ไม่ใช่ว่าไม่นะ
เออไม่ไหม้หรอก เออมันก็น่ากลัวจะไหม้ติดหม้อแล้วเนี่ย อ้าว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 เฮ้ย
แข็งกว่าเดิม
แม่เมื่อกี้เข้าใจว่าอะไร
เละ เละไหมเละไหม ไม่เละพอดีนะ
ง่วงนอนเลยไปนอนกับฉันนี่
มึงดูกินดิ
เข้าใจว่าเป็นต้มอะไรข้าวโพดอะไรนะคั่วข้าวโพดนะ
อืม
อุ้ยมี ไม่ต้องกด มานั่งนี่
มันไม่ละลายแล้วหรอ
ว้าว ไม่ละลายเลย
เปลี่ยนเนี่ย
มันมันจะไม่หม้อกูดำกว่าเดิมอีกอะ
อืมไอ้เหี้ยไม่ติดกระทะมาเลยอะ
มาดู
อ๋อกูรู้แล้วต้องใส่น้ำมัน
ต่อไป
ไม่มีเนยไงมันก็เลยไม่ละลาย
ที่จะนอนแบบนี้
น้ำมัน
ยัดยัดน้ำมันมา
จะใส่น้ำมันแทนใช่ไหม
น้ำมันมาเออใช่ใช่ใช่ต้องใส่น้ำมัน มึงเอาไปยืนแถวตรงนั้นน่ะ
กอดพี่ดู
กลิ่นเปลี่ยนเลยเนี่ย
ว่ามึงซูมเกินแล้ว
ใหม่แล้วก็
ว้าว ไม่เป็นไรกูค่อยไปขัดทีหลัง
ไม่ถึงมึงกูจะเป็นมะเร็ง
ไม่เป็นไรหรอก น้ำตาลจะเอายังไงให้มันละลายก่อน
เปลี่ยนเปลี่ยนเอาเทคสองเปลี่ยนก่อนเลย
ถ้ามันนี่ก็เอาน้ำใส่นิดนึงสิเอาน้ำใส่มันก็ละลายแล้วน้ำตาลอ่ะ
เทค
แล้วค่อยคน ใส่น้ำ
นี่นะครับ ได้แล้วครับ
หลังจากที่เรา
ช็อกโกแลต
คน น้ำตาลให้เข้ากับไข่ไก่แล้วเราก็ใส่ ช็อกโกแลตลงไปนะครับ
ช็อกโกแลต
เทช็อกโกแลตลงไปเลย
ตรงมัน เราจะได้ประมาณช้อนคือ เลยเลยเลย ดูดิ
หลังจากที่เราทำการ
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะ
เทเลยนะครับ
เทใส่ลงไปในถ้วยแป้งครับ
ทำอยู่ไหม
ที่เราได้ทำการ ร่อนแป้งไว้แล้วเทใส่เลยเทใส่เลย เทเลยเทเลย
มาดูดิ นี่ครับได้แล้ว
เอ่อให้เข้ากัน
เข้ากัน
ให้เข้ากันอ่ะคนกันเลย
เดี๋ยว อืมตำรวจแป้ง
นี่ที่กูบอกว่าคนไปคนมามันก็จะเริ่มอย่างงี้
เดี๋ยวคนจริงมันเหลวๆไม่ให้ไง
ใช่
เดี๋ยวมันใส่
คนไปเรื่อยๆมันก็เหนียวเรื่อยๆ ถ้าไม่เหนียวเดี๋ยวตอกไข่เข้าไปใส่
มันไม่เหลวแล้วไอ้เหี้ยแห้งขนาดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว
ใส่เลยนะครับ
ตอกไข่ใส่ อืมอืม อืม
มันก็จะได้เลยเหลวอย่างนี้เลย
มันเห็นอะไรไหม เปิดได้ฟังแน่เพลงธรณีกันแสงโอ้โหโคตรหล่อตี
ฟังได้หรอ
เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเป็นเหลว เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่ถ้วยที่
คนยังไม่สวย
เราจะไปอบนะครับ เทเลยใส่ถ้วยเลย
นี่
ได้แล้วได้แล้ว บอกแล้วนะกลิ่นวานิลา butter มันแรงไม่ต้องใส่เยอะหรอกอืม
นี่ครับ
อืมเดี๋ยวเหนียว
เยิ้มเยิ้มเลย อุ้ยเหี้ยน้ำมัน
ใส่ลงไปเลยเทลงไปเลย
มันเทไม่ได้
ได้ไหมได้ไหม
ดูดูดู นี่นะครับ
มา เอาถ้าพี่ช่วยก็ได้นะ โอ้เออไปกลัวถ้าพี่ลงไปข้างล่างแล้วนู่นว่ะ โอ้โห ได้ไหมนะ เกลี่ยๆหน่อยก็ได้
ช้อนเต็มเลยเหี้ย ได้แล้ว
<coughs> แล้วก็เอาช้อนเกลี่ยๆกันหน่อยมาเดี๋ยวเอาช้อนเกลี่ยเอง เกลี่ยหน้ามันเท่ากันนะครับ
โอ้เหี้ย
โอ้ โอ้โอ้มึงจับกล้องเถอะ
มากูกูกูโชว์กูโชว์
<laughs> เก่งปีเก่งโชว์นะครับ ประธานรองประธาน เกลี่ยทั่วๆเก่ง พวกคุกกี้มั้งเนี่ย
แกเป็นหน้าเดียวกันนะ มาค่อยมาคุกกี้
เออ อืม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนี่หน่อย
น่าจะเนี่ย
เราก็จะเดี๋ยว
เชียน้ำมันเยอะเกินเปล่า
ฮะ
น้ำมัน
พอดีแล้วเก้งเดี๋ยวมึงถือมึงถือไปใส่ในเตาอบนะ
ฉ่ำเลย
นะครับต่อไปเราก็จะถือไปใส่เตาอบนะครับ
แล้วแล้วแล้ว
เราจะใช้เตาอบหม้อร้อนไอเตาอบลมร้อนนะครับใส่ลงไปเลย
ความร้อนเท่าไหร่ใช้กี่องศา
ใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาอบยี่สิบห้านาทีนะครับ
เออ
ยี่สิบห้าองศา เดี๋ยวนะ
ฮะ
เอ้ยร้อยเจ็ดสิบ
เชียนี่
เออร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะ
เออเอาเลย แรงๆนี่
แล้วก็ยี่สิบห้านาที จัดไป